สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ
เฮ้ย
นี่
รอบเดียวดิ เอออันนี้รอบเดียว
ลุงเหลามาเบิ่งแล้วจ้า
ตัวมาแล้วหน้านั่นนะ
อันนี้แกะออกได้นี่
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยคือว่ามันเป็นปากทีมงานเขา ทีมงานสอง
แก้คันหนึ่งแล้วแก้ที่ได้มากย้อน
เนี่ยไปแก้เฮ็ดหยังจะไปเสียมันคล่ำ
ย้อนแก้ปากกันมันสอบมันสวยอยู่ ขั้นนั้น
โอ้เอาไปนั่นบ่นุ่มสิบ่เปิดติ๊กเที่ยวบ่ทู่
นี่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  น้ำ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 
โอ้ยอดสว่าเนี่ยให้เราไม่รวยได้หลายเอ้ย
สาธุ
กูจะบ่เจ็บท้องตื่มแต่บ่นอนได้กินหอยหมดนี่ กินบ่ฮะทำ ท้องว่ะ
บ่เห็นว่าตกไปหมดแล้ว
แต่ปลาเปียบเมียกูโทษน้ำดูดินี่ นานกูว่าแล้วเฮาว่าจังได๋ข่อยมาบ่ทันฮอดเนาะ ฮัลโหล เออมาแล้วใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดล่ะ
เจ้าเบิ่งในตะแกรงมันมีตัวหนึงตกลงไป
เฮ้ยอันแบบมันรถตกข้างทาง
บ่ในตะแกรงนี่
อันไหนวะนี่ ตัดไหมหรือตัดเก่า
บ่ฮอดดอก
นี่มันตกไปสองอันจะมันตกไปหม้องไหนวะ
มันเป็นห้อยคูโบต้าห้อยหยังเดี๋ยวนี้ หมด
ห้อยหมูเล่นตม
ห้อยขี้เก็บ
สิไปหาใส่น้อยจานบัดนี้
เป็นหยัง
มันตกเข้าไปในนี่ไหม
เอา
บดเอากุญแจเบอร์12มัน
คุณเจ็บ
ร้อยยกกองไหนบัดนี้
มันมดกองไว้หลายๆนั่นน่ะ
เห็นแค่สองละที่เหลือบ่เห็น
เอา
เอามึงก็เฮ็ดแล้วมึงก็ฟ้าลูกเกี่ยวตาเขาลูกครับแล้วก็ฟ้าเดี๋ยวมาจอดเฮ็ดอีก
เจ้าตั้งขาก็โทษหน่อยไหม
นี่เอาอีกแล้ววะนั่น
ก็โทษยางมาเสมอ นี่ใช่นี่มันบ่เสมอเลย
แม่แลน้องทางเป็นจังได๋
บ่เสมอยางมันต้องอยู่
อาจารย์อัดโก้ก็บ่ได้ตาย
บ่
แวะไปเบิ่งเสลอก็บ่ได้ นี่ มันสู่ หมูน้อยบ่ได้ดอกคลิปนั่นแม่นบ่หมูน้อยมึงกลางเลยมึงบ่
ไหน
ฮะ
บ้านเราไปจมอยู่นั่นล่ะ
ก็ขึ้นน่ะ
เออ
เออ
ต้องรถให้จัดให้ ด่วนสารคามเลย
เมื่อเช้าตัดดอกไม่หมดนะคะ FC เราต้องมาตัดใหม่
เอาไปวันที่5นี่เอง
เอามา
โยนลงมา
อันนี้ไหมโยนลงไปเลยเฮ้ย
มันเกิดจักเลย
เดี๋ยว โอ้ย
เขาเฮ็ดมากับตีนเข้าไปมันเฮ็ดมากับมือ
เดี๋ยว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 
ถือว่าผ่าน กูตีบอลเนี่ยมันได้ตีนเขาเด้
เอา
มันว่าอาจารย์
แม่นครับ
มา
เอาไม่ได้ตัดน้ำตูนแล้วบัดนี้ นี่อีกตัวนึงไง
ปากเขานั่นสิห่ออันห่อไปกินเอาที่บ้านบ่
ปากว่า
มันเป็นยัง
มันเดินไม่เสมอ
ข่อยว่าเจ้าลงเกี่ยวบ่บอกข่อยนะข่อยมาบ่ทันจะบ่ข่าวข่อยเลยเอาเด็กใส่
กูเลยป้าว่าจะมาขนมันเก็บไว้กูขนกูเลยเทียบยังไง
เฮ้ยไม่ได้เอาหัวบอกไปใส่ บ่แม่เขาเอาไปพูดหรือบ่
อะไร
หัวบอกอยู่ตรงนี้เก็บไปเฮียง
นั่นแต่กูมาใกล้ละหาเลี้ยงหายหลุดเด้
อยู่มึงนิ้วหันแม่เก็บไปแล้วมันบอก
ดูกู
เอาไปแล้วมั้ง
โอ้ยอย่าว่ามั่งไหม ครับเลยเอาหัวบอก12มานำ
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วพ่อ
มันตกผมเห็นตกตอนตอกไหม
บ่แม่นเพิ่นเก็บไปหรอบ่เก็บไปยัง
แมนมีอยู่โตนึงนั่นไหม
เออนั่นแหละ
ใช่ไหมเหรอ
เสร็จแล้วบ่ ใช้หัวบอกที่เราเฮ็ด12เด้12 12มัดปีแล้วนี่
หยิบซีลืมเอามาวะ ตามมากินเลย
เอาน้ำยัง
กูบ่ได้ก็รถเฮากูดอกเงี้ยน
มันเป็นแต่เด็กเป็นรถเป็นล่า
ร้านนี่ตกลงกับมันแล้วว่า
ย่านฝนตกน้ำ
แต่ละมึงเฮ็ดหยังล่ะบัดคือว่ากุญแจมามันก็ติดเกียงที่ล่ะ
กุญแจบ่ลืมเอามาวะ
โอ้ย
ลืมอยู่ใส่กุญแจ
อยู่พุ่นละบ่ได้เอา
มันบ่เสมอกับขับได้ตัว
ประตูมันเป็นจังไดประตู
แล้วเลยเด้นี่ ทับไปเลย
ฮะ
แล้วเลยเด้นี่
ฮะ
ประตูมันเป็นหยังคือบ่อยู่คือบ่หาแนวมัดไว้
นี่แล้ว หายังบัดนี่
เอายัง
เกี่ยวไปเกี่ยวไปกะสิอ้า
หายัง
ไอ้ลุงลอง
ออก
ไปแล้ว
ไป
กูพูดจากระบบของมึง
เอามันก็คือกันแหละก็เฮ็ดมาแปลงมาซ้ำกันมาแล้ว
แม่นบ่
ไป
ไป
ขึ้น
แหมมึงกูมาบ่ย่างไก่มาใส่กูมึงอยู่ไก่มา
อาจารย์ ฮะ
เนี่ย
เออ
อันนี้แม่
มึงว่ากูย่านบ่รู้ซ้ำนี่
ผู้ออกข้าง
แต่ไงคนนี้กูยังเหยียบมาล่ะ
ก็หยิบคู่ออกก็
อาจารย์
กุญแจ
ตามก่อนตู้นวดอันไหนปากอันไหนข้ออันไหน
ขึ้นบ่ขึ้นกันน้ำแม่มไปโลดละ
แกหูอยู่ดอกเฮ็ดมาคือกันเบิดแหละ
กะแกต้องเป็นคนสั่งเห็ด
แม่นบ่เอา
มา เราจัดเองเลยบัดที่นี่ ไม่ดังแล้วนะคะรอบนี้ พ่อถือกล้องให้หน่อยจะไปเอาหมวก เอาถือกล้องให้หน่อยจะไปเอาหมวก
เอาหมวกไปหมวก เร่งเครื่องไอ้ตี เครื่องมาเร่งเว้ยเจ้าเข่าอะไร
เดี๋ยวเลยครับจอครับผมมีเสียงแล้ว ผ่าน เนี่ยเจ้าของก็ยิ้มเป้ย
คอยเป็นทดวินเนี่ยมันใหญ่เก่าๆมันเลยหนักหน่อยหนึ่ง
นักตู้ป่ะ
หนักตู้ เก่าๆมันเขาใส่ซีเอ็เขาตัดแว่นหกเลยครับ
แสดงว่าเครื่องมันหนักสิวะ
รอบนี้ลุงเราจัดเองเลยนะคะ เงียบค่ะถือว่าตัดออกเมื่อกี้ถือว่ารอบนี้นี่เงียบมาก
เอาไป โอ้ย ท่านมีสุดเลยครับ
เป็นอย่างเนาะป๋าเหลาเฮา เหมือนจะจม เอาแล้ว เป็นอย่างอีกเนาะ รถ ของอยู่ข้างหลัง
เกี่ยวบ่ได้หรอกลาไปจอดไว้ทางท้ายคลิป
บ่ได้ดอกลาวซั่น ตัวนั่น
มันหนัก ว่าจะสั่น
มึงก็บ่ว่ามันไปเพราะขนาดรถมึงนั่น นักไปเบิดตู้ก็นัก
ตู้กันนัก
ตัวเดินก็นัก
ตัวเดินกันนัก
ไปตัวเดิน ทดเครื่องไหม
ทดโมเล่อีกให้มันน้อยก็บ่
มันบ่ได้ทดปั๊บมันก็สิแข็ง มีแต่ห้องมัน
ไปตกแกเปิดห้องเลย
แก่เครื่อง
เฮ้ยมันเป็นขึ้นหนักแต่บัดมุทุแลนอันเดียวน้องคนจีบคือบิดทวนๆมันลงไปมันบ่ไปเลย
อืม
เป็นลิงแบบ
มันเร็วปวด
มันห่อนบ่ลุง
เนาะ
มันห่อนบ่
มันบ่เกี่ยวกันดอกละแต่น่ะรถเขาสิเกี่ยวเบิดมือบ่
ต้องไปทดห้องนะ
ห้องแล้วมันเร็วเนาะมันไปบ่ได้เลย
ทดห้อง
เมื่อเบิ่งว่าจะไป แล้วฟื้น มันบ่ได้พักสองรอบเที่ยงก็สินอกปั๊บอยู่แล้ววันนี้
เออ
มันหนักแฮงเนาะ
กินเฟียงเนาะ
เบิ่ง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 นี่มันหนัก
เว้ยกูเลยยามันระเบิดใส่กูแล้วกูเลยแนมมึงอยู่เรื่อยอยู่ อยู่ ซุกบ่ได้เนาะแล้วบ่แต่เฮาสิเลี้ยวกลับมันยังบ่ได้เลยเนาะ
อืม
แล้วมันก็เก่งเติมเนาะเลยมันกลับขึ้นมาได้บ่ได้กลับมือ
เองมาเลยเราอัดครับกลับมา
ไอ้ยะ
อย่า
แต่กูยังเลี้ยวสิบ่มาอยู่มึงเก่งเติบ กูเร่งหลายกูก็เนี่ยกูบ่เคยขับเร่งแฮงปานนี้เนาะกูก็ย้านเนาะ
เครื่องมึงหน่อยเนาะ
ไปยกของลุงใจก่อนไป
เออ
ยกเกียง
เดี๋ยวคันอยู่อูมาเกี่ยว
โอ้กันนั้นมากับจวดเลยนะป่าเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวมันติดเกียงอยู่บ่ได้ตอนแจ๋ปากใส่รถจับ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 
นี่นะก็เลยบอกว่า
เขาอยู่ไสมา
เขา
เมื่อก่อนหน้านี้มัน
เดี๋ยวได้ตาได้รถปูดำเนาะตา
เออ
เลี้ยวไม่ได้นะ
บ่ได้ดอก
วินถ้าวินไม่หายตัวเดินก็บอกว่า
บ่สั่นบ่กล้าไปเกี่ยวฮอดน้อยแดงแล้วเนาะ
แต่ที่นี่เนี่ยเขาก็ต้อง
วัดเครื่อง
เฮ็ดตัวเดินให้มันไปได้ก่อน
เราจะมาแก้ตู้
ตู้มันที่หลัง
แกห้องกันเนาะ รถเพียงมาเองเนาะ
ตัวนี้มันก็น้อยน้อยครับอันวินใหญ่เพียงแล้วเนาะตัวนี้
แตบครับแตบเด่น
เอ๊ะมันคือสิหนักแต่ว่า อ่ะเฟียงมันเท่าไหร่ปืดแต่ละปืด
อันเลข 21
เปิดไปแล้ว
เฟียง21
21เท่าไหร่
ร
21เท่าไรบ่ฮู้
ถมันต้องใส่18 19นี่เอง17แต่21 ถือว่าเร็ว
ไปแล้วค่ะ FC